โอ้สุดยอดอยู่ไหมอยู่ไหมเดินลงไปเดินลงไป ลงไปครับลงไป เอาใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้ ตั้งคันไว้ครับผม ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ อยู่ไหม นี่ครับ หัวเชื้อลุงเจียวครับผม กลางคืนกินดี กลางวันก็กินได้ปลาอะไรครับพี่
ไม่รู้เดี๋ยว
ฮะ อยู่ไหมอยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยแข็งไปเบ้าแข็งไปเบ้าเบรกอะ ไขออกไขออกหน่อยให้ปลาเขาสู้ได้หน่อย อ่าใสสวยครับ เออให้ปลาวิ่งออกได้ครับ แจ๋วครับแจ๋ว แจ๋ว ใสสวยครับใสสวยโอ้โหเฮ้ยขาด โอ้ไม่ขาดครับ โอ้โห อ่าค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่ต้องไปเยอะสวายอ่ะ สุดจัด ประหลัดบอก
มึงหรือเปล่าเนี่ยที่จะกระชากคันกูล่วงเนี่ย
ฮะ
ฮะมึงหรือเปล่า
นี่ตัวนี้ครับผมโอ้โหสุดยอดครับ ถ่ายกลางคืนก็ลำบากครับผม หมดแรงยังหมดแรงยัง
ไม่ไม่คนเราหมดแรงแล้วเนี่ย
หงายท้องยัง
ยัง
ไหน อ่อนไปหน่อยครับผม อย่างนี้ครับ อ่าเล่นเลยครับ ปั๊มเลยครับปั๊มมาเลยครับ นี่ครับ อือหือ ผมว่าพี่เลิกเดินครับผมเวียนหัวแล้วผม
ก็เดินตามป่าไง
โอ้โห โอ้โหแรงดีจัดครับ ไหนไหนอีกหน่อยดิ อ่ามา เอามาเลยเอามาเลยเอาขึ้นมาเลยครับผม มาเลย เอามาถ่ายรูปกันครับผม มานะครับ อุ้ย เดี๋ยวครับโอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย โอ้โห ไม่เล็กนะครับผมเดี๋ยวถ่ายคู่หัวเชื้อกันหน่อยนะครับนี่สุดยอด นี่ครับผมอื
แก้วแก้วแก้ว
มเดี๋ยวนะครับ โอ้โห นะครับผมโอ้โหมุมกล้องนะครับอีกนิดนึงนะครับผม อันนะครับสามสอง แจ๊นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด เข้าไหนเนี่ยไหนดูดิ
ปาก
โอ้โหเข้ามุมเข้ามุมปากเลยฮะ
หน่อยเดี๋ยว
นี่ครับ ใสสวยนะครับดูครับ เอาเอา <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราปล่อยครับปล่อยปล่อยนะครับผมโอ้ย นี่ครับ เข้ามุมปากไม่มีรอดอันนี้เราเอาเงี้ยงออกแล้ว ลดคันเบ็ดลงนิดนึงเออ อ่าเห็นไหมครับ ระวังระวังนะครับผมระวังมันสะบัดนะ
จับไปเลยจับไปเลย
อ่าถ่ายสวยๆสักรูปอ่ะเดี๋ยว ครับผม นะ <laughs> เออนั่นแหละสวยครับสามสอง โชเด โชเดครับผมโอ้โหแจ่มครับไปปล่อยแล้วครับผมค่อยๆเอาหัวลงนะครับผม ค่อยๆจุ่มลงค่อยๆวางติดตามไว้ ดีครับ ระวังปลาสะบัดน้ำนะครับ ค่อยๆปล่อยลง อ่า สุดยอด
ไปไปไป
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
มัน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 นานๆทีได้ออก
<laughs> สุดยอดครับผม
แก้วแก้วแก้วลูกพี่